หนูแม่
คนนี้
สวัสดีครับ FC ทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นา Channel นะครับ ใครจะกินกาแฟ
คนนั้นแหละ คน
ฮะ
คนนั้นแหละ
คนที่แกล้งพี่นกกินกาแฟไหม
กินอิ่มแล้วกิน
นี่ เอาอีกไหมเอาอีก เอาอีก
กินแล้ว
เอาอีก เอาอีก มีหลาสามกระป๋อง เดี๋ยวไปต้มอันนี้ให้กินไปแม่กิแม่ไม่กินกาแฟนี่เนาะ
ให้แม่แม่กิน
อ้าวใครแกล้งค่อย
อย่าให้เขากินเยอะนะเขาจะทำงาน
ฮะ
คร
ไม่ไหวันะ
บ
โอ้ยแม่มันดีดนะ
ได้รับการสนับสนุนจาก
กาแฟมันดีดนะแม่
พี่นัทเป็ดเหลือง
ฮะ พี่นัทเป็ดเหลือง อ่ะพี่ ให้พี่กระป๋องหนึ่งหนุ่มพี่ผู้หญิงอ่ะ
เอาไปให้พี่ผู้ชายนะบอก
เสียสละให้ผู้หญิงน่ะ
พี่ผู้ชายนะบอก
ฮะโอ้ยหน้าคุ้นๆได้เนี่ยเนี่ย
คนคนนี้ได้สนิ
คนนี้หน้าคุ้นๆได้เนี่ย มาจากไหนเนี่ย
มาจากขายของ
ว่าจะขายของ ของไม่ขายแล้วบอกอ่ะ
พ่อหลานของ
ต้องมาช่วยป้า
พี่นัทให้
ยาย
ก่อน ลูกหลานทั้งหมดเลย
ฮะ อ่ะหลานทั้งหมดเลยบอกแม่
นะหลานยาย
โอ้อะอะ
เอาไหมบี
อะ เอาแม่วิอะอะมา เดี๋ยวหนูจะช่วยโกย แม่ อันนี้เอาบอเนี่ย
เอา
เอา
เอาหมดใช่ไหมไปช่วย
สีนกบอกว่ารถแรกนี่ขายสีน้ำแข็งก่อน
ฮะ
รถแรกเนี่ย
โอ้ยบอกว่าน้ำแข็งไม่ต้องซื้อ พี่นกไปเอากระติกมาไปใส่ในบ้าน
จ้าพูดเล่นเฉย
เดี๋ยว มันพูด
โอ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งเต็มบ้านเลยไม่ต้องซื้อเด้อแม่น้ำแข็ง
เดี๋ยวจะไปเอา
ฮะแม่ไปเอาเด้ออืม
ๆแม่กลัว
หึ
ยายกลัวไม่ได้ขายมันนี่
เขานะให้พี่นกเบกใหญ่ ๆ เขานะเล็กๆนี่หนูนัด
โอ้ ยไม่ค่อยเลยนะอีเหี่ยวฮะอีเหี่ยวทำร้ายพระเอกได้ยังไง
ได้ยินไหม พระเอก
ต้อง
ฮะ
ให้เอาเยอะ
ต้องให้สม
พระเอกให้เอาเยอะ
เขาพูดว่าอย่างนั้น
อืมโอ
ต้องให้สม้กับหุ่นครับ
ย โอ้ย ตายแล้วเอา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 
เขาน่ะนี่
เอา
เอาเฮียนเฮียน
ฮะ เออ โอ้ย เดี๋ยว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 หนูเก็บมั่งเอาเอาเอาช่วยไอ้อย่างนี้ได้อยู่แต่ให้ดึงเหมือนเมื่อวานนี้ไม่ได้หรอกแม่เออฮะ
ระวังนะตรงนี้นะ
ฮะนี่อย่าง
นะดูนะ
มันข้ามคืนแล้วมันจะ
นี่อย่าง
มันข้ามคืน
มี
มันจะมีตัวอะไรใช่ไหม
พวกแมงงอด
มีตัวอะไรมาอยู่แถวนี้น่ะ
ไม่งอดบ่
ไม่ใช่เงี้ยงวกก็อยู่
ไม่ใช่มันงอดก็อยู่บ่
แมงอะไร แมงมด
มันงดนี่เข่งเนี่ยแม่ต้องเยอะๆแม่ มันเล็กจริง แต่เราต้องเยอะๆแม่เอาไหม
กูเมาเฟ่เลย
เมากาแฟ
มันเยอะ เมากาแฟอะไรเหรอกินแค่แป๊บเดียวเมากาแฟ
นอนเมื่อคืนนี้ลุกมาสุมไฟนู่นก่อไฟ
เอา เหรอ
มันไม่มีผ้าบอกมันมีอยู่แต่
หกทุ่ม นี่
มันไม่เอาอันอีหยังกั้ง
ล มัน มันเป็นลมแม่ ลมโอ้โห ตึงๆเลย
เข้าถึงกระดูกเลยเย็น
แม่เอาให้หมด เอาให้หมดพี่เหี่ยว
เอาให้หมดเอาให้หมดครับ
เอาให้หมด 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 ให้หมด โถเป็นลูกผู้ชายไปใช้พระเอก หัวเล็กหัวน้อยมีค่าหมด
หนูดูพระเอกหน้าแดงนั่นเข้าลงมา
แม่ แม่ดูดิ หัวแค่เนี้ย เอาเอาให้หมด
สองบาทแปดสิบนะครับ
หลุดแล้ว
สองบาทแปดสิบฮะ
อืม
ลงแล้วอย่ามันลงแล้ว
ล่วงเลยอะ
ลงอีก
สองบาท
ฮะ
สองบาทกว่า
โอ้ยทำไมแม่มันรีบเก็บ
มันไม่ทัน
โอ้
ไม่ทัน
ย เอาไปโอ้ยกว่าจะได้สองบาทเนาะ
เย็นได้บอง
ก็จะได้สองบาท
แล้วคืนยังไงล่ะ
มันไม่ขึ้นหรอก มันมีแต่ลง
อ้าว
เอา
ที่เฮียนแถนี่
เอา
หนึ่งสอง
อื้อ โอ้
เดี๋ยวหนูย่อก็ได้สายย่อนี่
โอ้ ย อันนี้อัน อันนี้ใครจะเอา หมดแล้วหนึ่งกอง
ก็บอกนกจะเอาตัวใหญ่เขาให้เอาตัวใหญ่
นู่น
ดักเลยบ่
ไปเข่งต่อไป โอ้โหกว่าจะได้ตันหนึ่งเนาะ FC เนาะ
จะได้ตันนึงก็
โอ้รถอันนี้เนาะกินมันเนาะเลี้ยง
ยาก
มันหักก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอ้าวพระเอก
ไข่ไปเลย
FC เลยเราดูพระเอกพระเอกพระเอก
คนนั้นจะมาโยมันใหญ่
พระเอกหน้าแดงแล้วพระเอกสวย
พอเอกห่างหายจากวงการนานเลย
โอ้ยหนึ่งสองสามว้าย
เออ
ห่างหายจากวงการมานานรถพี่เขียวนี่ไม่ค่อยใจนี่เขาเลยเนาะเอาไปไหนอีก เอาอันนี้กันบ่โอ้ย มา
พี่นกห่างหายจากวงการ
นาน
นาน
โอ้ยเอาตั้งก่อน มองหน้าเยี่ยงนั้นนี่อย่ามองหน้าเยี่ยงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น
อะไรนี่
กินน้ำอะไรค่อยเห็นอยู่นะ
อะไรมันเข้านี่
กินน้ำยังเอ้ย
น้ำอะไรยิปตันไอที
น้ำอะไร
น้ำมะนาวบ่เอ้
เอ้ย
ยน้ำยัง
ชามะนาว
ชามะนาวบ่
อะไรกระโปรงมันก็เข้าขาช่ง
ไหนไหนแม่กระป๋อม
เข้ามาตรงนี้
อ๋อไหนไหนไหนปาดแม่จับลูกกระป๋อมมา
มันเข้าขาช่ง
ปาดจับไปให้พี่เพชรเลี้ยงเนาะโอ้เป็นตาฮักแท้เนาะ
เดี๋ยวมันก็งอยอยู่แถวนั้นแหละครับ
แม่มันอยู่ไหนเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้นี่
ไม่ไม่แม่มันเนี่ย
แม่มันบอกไม่รู้ล่ะเนาะ
ไม่ เออ จับใส่ทรงกลับบ้านโอ้ไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้ว อย่าปันไป
มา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  อ่ะอ่ะเก็บเก็บ
ไม่ต้องแย่งกันครับได้เก็บเป็นทุกคนครับมันเราเลยเยอะ
มาเราเหลือเยอะได้แย่งกันทุกคนเอ้ยเอ้ยชีวิตเนาะแม่เนาะพอจะได้สองบาทหนูรู้แล้ว
ปีหนึ่ง
โอ้ย
สองบาทแปดสิบ
เลย
หนู
ก็ลงแล้ว
หนูเห็นแม่แล้วหนูไม่ท้อแล้ว แม่ยังสู้เลย หนูจะท้อได้ยังไง ลิงมีไว้ให้ถือ ใช่ไหมแม่ท้อมีไว้ให้ลิงถือ โอ้ยพี่เหี่ยวเอ้ย เอาให้มันเต็มเต็มๆหน่อยแม่ทำพองๆไว้ข้างๆหน่อยเนี่ยหนูรู้ด้วยมันไม่แน่นด้วยนะแม่
ไม่ต้องมีเหลี่ยมมีลาย
ช่างมันหรอก ให้มันเอาไปเลย
เอ้ย แม่ดู
ให้มันเอาไปเลย
ดูดิครับมีพองๆไว้ด้วยนะ โอ้โห
จะได้
เข่งใหญ่มันไม่เอาเอาใส่ขึงมันก็ไม่เอาจะเอา
นี่นะเขาว่าหลอกตา
โอ้เข่ง
เฮี้ยน
โอ้ยเข่งดีๆ มี
มาแซม
เข่งดีๆก็ไม่เอาเดี๋ยว
ก็บอก เอาแม่ยกไหวบ่
ไหว
หนึ่งสองแล้วเออ
มันเอียงเห็นไหมครับ หูมันงานแล้วนี่
เอาแม่ อันนี้อัน
มันไม่เปลี่ยน
พี่นกมานี่ก่อนมา
มายกหน่อยเนอะ
เออเอาอีก เอาอีกเอาแม่
ตัวนี้มันยังได้หูอยู่ตัวนี้น่ะ
เออ
มันน่าละเปลี่ยนนะแซม
ครับ เอาพี่นกยกละคันเนี้ย
เอาน้อยเอาเนาะ
เอาหลายๆด้วย
หน่วยเล็กหน่วยน้อยมาแล้ว
มึงเพิ่นเอาที่หาดนั้น
โอ้ยคักคักหลายนะแม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก่งง่ายเลย
อืมไปไหนได้อีกลูกกระป๋อม
ไม่รู้มันไปไหน
อืมเฮ้ย
ถุงมือก็ไม่มี
ว่าต้องใส่ดอกแม่มันว่าเป็นอย่าง
ใส่เขาให้ใส่
ฮะ
เขาให้ใส่
เอาค่อยให้ใส่
มือมันจะแตก
เพราะว่าเป็นอย่างดอกนิดหน่อย
แตก
เอามาทั้งพี่ดิ มาทั้งพี่ มาทั้งนี้ รออยู่เนี่ยแกล้งกันพ่อม
ว่าไปเสียมา
มามามา
ไปเอาเครื่องผู
เข่ง
เอาน้อยเอา
เข่งตั้งบักหลาย
มันไง มันไม่ชมสักสีได้นะน้อยนะมันใหญ่
เอาน้อยเอาเนาะ
เออ สมศักดิ์ศรีอีกไม่สมศักดิ์ศรีอีก
มันไม่ชมสักสีกับ
มันไม่สมศักดิ์ศรีอีกเลย
ถ้าเอาน้อย
ดูนะตรงมือ
ฮะ บ่มีหยัง
ตัวอะไรจะมาส้น
อ๋อ ตัวอะไรบอก
พ่อก็เก็บตรงนั้นก็กองเดียวก็ตอดเพชร
เหรอ
นอนโรงพยาบาลสี่คูณ
ไอตัวเนี่ยนะ
ไอ้ตัวใหญ่ๆ
โอ้ไอแมงงอด
แมงงู
สกอร์เปียนน่ะตัวดำๆ
ว้ายอยู่ในมัน อยู่ในป่ามัน
งู
นี่ล้อล้อเขามากินมัน
ใคร
ไม่รู้ใครมา
ใครมา
อ๋อไอ้ดีเดย์
คนสวย
โอ้ย โอ้ย สวยตายเลย
โอ้ย
สวยบลำบเหลือเนาะแม่เนาะเอ้า ใครก็จะเก็บสายล่ะ มันฮอดเด้
ก็เก็บทั้งวันนะแม่นะ
เออ
เอาไปขายแล้วก็จะได้สบายถูกเอาให้ไปอีกเยอะเลย
โอ้ ยพระเอกขึ้นอีกแล้ว โอ้โห
พระเอกว่าเดี๋ยวฉันเอาเองพระเอกว่า
โอ้โห
นี่นี่เห็นไหมนี่
ขนาดเก็บมันยังหอบแม่
นี่
อย่าเก็บนะ
ปาด ฮะ
นี่มากนะ
อย่าเก็บ ถ้าเป็นหืดหอบมันฝุ่นมันจะเข้า
ใช่ มันเป็นภูมิแพ้เฉยๆ
ไม่เออ
มันไม่เป็นไร
แม่ก็เป็นนะ
อืมฝุ่นเข้า
ภูมิแพ้
อืมมันเป็นภูมิแพ้ซื่อๆ อากาศมันเปลี่ยนแปลง
ริมมา
ริมไม้หมด หัวเล็กหัวน้อยเนี่ย อย่าให้เหลือเงินทั้งนั้น สามหัวก็ได้บาท
ไม่ได้หรอก
ห้าสองบาทแล้วเนาะฮะ
สามหัวไม่ได้บาท
แม่เอาดินใส่ไปด้วย <laughs> ได้หนัก โอ้ย เจ้ามาเฮ็ดหยางถึงเนี่ย ครัวมันอยู่ตรงไหน โอ้ยเอากลับไปที่เก่าเลย
เดลิเวอรี่ส่งถึงที่
ฮะ โอ้ย ขอบคุณครับ ค่อย ค่อยบ่ได้ค่อยบ่ได้ขดมันฮะ
เมื่อคืนนี่น่ะ เพิ่นไปหาพริกไม่แม่น
อ้อแอลไปช่วยพี่นัทเลย ดีเดขุดมันอ้อแอลไปช่วยปอกมันทำแกงบวชให้คนงานกิน เออ
ข้าวหมาให้เดียวอยู่นี่ก่อน
อ๋อ เกลือเข้ามา
ฮะ
อ๋อ
ยังไม่ทันได้แปรงฟันนี่นะ
ฮะ
ยังไม่ล้างหน้าแปรงฟัน พี่นัทสั่งอันนี้ก็เลยเอามาให้ก่อน
ทำอะไรกันอยู่ ตื่นมาทำอะไรกันอยู่
โอ้ แม่แม่
ไลฟ์สด
เพิ่งตื่น
คนนั้นเนี่ย
นี่
บ่ไลฟ์สด
สี่ได้
บอก
ตีห้านู้น
เออ
เหมือนกัน
แล้วทำไมไม่แปรงฟันแปรงเขี้ยวโอ้ถึงว่าโอ้กึ๋ย
เฮ้ย
เอ้ย ค่อยแปรงแล้วเฮ้ย เอาไปบ้านไปบ้านไว้ในครัว
เอาเอาไว้ในครัวเนาะ
เออ โอเคเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โอเค
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไปให้ข้าวน้องหมาก่อน
ไป ไปไปแล้วมาช่วยปอกมันทำบวชให้แม่
ครับ
ว้าวนี่มันนะ
เออ ซื้อกะทิมากล่องนึงด้วยลืม
เอาไปดีๆรู้ลืมก็หาคือเก้านะ
เอาอันนี้เนาะเอาน้อยเอาเนาะ
เออกล่องใหญ่ โอเคโอเค
โอ้ยติดมาแล้วยกแผล
โอเค
ไป
ไปไปไปอ้าว โอ้โหขึ้นไม่บอกไม่กล่าว
โอ้ยไม่ทันครับไม่ทันครับ ไม่ทันสอบเด็ดครับ
ดีเด
พี่นก
ดีเดดีเดไหนไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
สักอันหนึ่ง
มา
มา มา ไหนไหนๆก็มาแล้ว ดีเด
ไหน ๆก็มาแล้วเนาะ
เออ ไหนไหนๆก็มาแล้ว เอาเอาแอลเอาไป เออ เอาไว้ในครัว ไป
เอาไปที่ครัวใช่ไหมคะ
อืมเออ
โอเค
ไปดีเดย์มาแล้ว อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาสักอันดีเดย์
ยกเลยครับ
อืมโอ้ยแข่งแตกแข่งแตกใจเย็นๆ
ลูกพี่พลังงานคืนนะ
เออโอ้ยอะไรสินี่คือบรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะ
ทำเงินผ่านมาหลายแสนแล้ว
อ่ะ เรามาลุ้นกันดีเดย์จะรอดไม่รอดเนอะเอาสีส้มนี่คือดีเดย์นะเออ
โอ้ยโอ้ยเราเปลี่ยนนิ้วไอ้คืน
สวยไง โอ้โห โอ้โห ดูตูดอ่ะโยกซ้ายโยกขวา
เปลี่ยนชุดมาเลยกูเจ้าเนี่ยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ไหวนะดีเดย์ไหว FC ไหวไหวอยู่ไหวอยู่เอาเอาโอเค เออ ให้พระเอกอยู่ข้างบนและดีเดย์อยู่ข้างล่าง เอาอีกเอาเอาอีกอันเดเอาอีกอัน
นะ
ยังไม่ได้เหือเลย
เอาอีกอันใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ จบคลิปให้กันแล้วแปดนาทีแล้ว
เอาน้อยเอานี่
อ่ะอีกอันอีกอัน
อันนี้เอาเจ๊เอามือ
ศิลปะจบคลิปให้หน่อยเร็วเอาเอาเอานะคะ FC
ยกเองหนูหน่อย ด้วยเดียวนี่นะ